โห ไม่ไหวไม่ไหว รถมีอาการควันดำไปวางเครื่องมานานหรือยัง
สองปีกว่าแล้ว
ไม่เคยไปทำอะไรเลยใช่ไหมแล้วควันดำเนี่ยมันดำตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่แรกแต่ว่าไม่ไหว <laughs> สงสารรถหลัง
อืมสงสารรถหลังเลย เขาได้ remap มาให้ไหมเขาได้บอกไหม
น่าจะ remap มานะถ้าจะไม่ผิด
อืม
อันนี้คือปัญหาเลยฮะ ไม่รู้จูนบ้าจูนบอ คอหอยพอกอะไรหนักขนาดนี้
เฮ้ย ไม่มีควันเลย แต่ตอนไหนก็เจอควันไม่มีด้วย
แจ๋ว
<laughs>
ถูกใจตรงนี้ไม่มีควันนี่แหละ
ไม่น่าขับหน่อย
ควันดำอีกแล้ว เดี๋ยวจัดให้
สวัสดีครับผมแอดมินเจ๋งนะวันนี้ผมจะพามาลองเจ้า อ่าอีซู หมูวิสาดนะนี่นะฮะลูกค้ารถลูกค้าทรงนี้เลย นี่ทีแรกดูแว็บแรกนึกว่าคามิโอโอเค อ่ารถลูกค้าคันนี้นะฮะวางเครื่องมานี่เป็นเครื่อง สี่ เจ เจ แล้วก็เทอร์โบแปลงกระป๋องลูกค้าแจ้งว่ารถมีอาการควันดำไม่รู้ว่าหัวฉีดเบอร์อะไรด้วยจำไม่ได้เพราะว่าวางเครื่องมาเขาก็ มาสภาพนี้ให้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปลองเบื้องต้นก่อนว่า มันดำจริงไหมแล้วก็มันดำขนาดไหน อ่ะ โอ้โหดำจริงเดี๋ยวจะให้ดูสักครู่ ดำจัดโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ถ้าดำขนาดนี้คาดว่าน่าจะมีหัวฉีดแล้วนะครับไม่น่าจะใช่หัวฉีดเดิม เดี๋ยวขอดูบูทหน่อย กดเต็มบูทประมาณยี่สิบสาม แต่ควันเยอะมากท่วมเลย โอเคเดี๋ยวเรา กลับอู่เพื่อไปให้พี่อ้วนทำการแก้ไขไฟ remap แล้วเดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีนึงนะครับ ไปวางเครื่องมานานหรือยัง
ประมาณสองปีกว่าแล้ว
สองปีกว่าไม่เคยไปทำอะไรเลยใช่ไหมตั้งแต่วางเครื่องมา
ไม่เคยทำเลยวางเครื่องก็จอดอู่ซะส่วนใหญ่
แล้วตอนนี้ใช้โบอะไรอยู่นะพี่หรือว่าเดิมหมดเลยนะแค่เขาแปลงกระป๋องมาอะไรพวกนี้
เดิมเดิมหมดเลยฮะ ใช่ ออกจากอู่มาก็ไม่ทำอะไรเพิ่มเลย
ควันดำเนี่ยมันดำตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่แรกแต่ว่าคือเราไม่ได้ขับเร็วไม่ได้ถ้าที่ไม่ได้กระแทกนั้น
อืม ไม่ได้กระแทกเต็มเต็ม
นอกจากเราแซงเนี่ยผมมันออกมาไม่ไหว <laughs> สงสารรถหลัง
สงสงสารรถหลังเลย แล้วเขาได้ remap มาให้ไหมเขาได้บอกไหม
น่าจะ remap มานะถ้าจำไม่ผิดที่เขาบอกตอนนั้นนะ
อืมใช่ไหม
remap มาเบื้องต้น
แล้วอนาคตจะทำเพิ่มไหมเนี่ยนอกจากแปลงเป็นเกียร์ออโต้
เคยคิดเอาไว้ถ้าเทอร์โบมันพังหรือพวกเนี้ยอาจจะขยับ
อืมเดี๋ยวรอพี่อ้วนทำการจูนแก้ไขก่อนแล้วเดี๋ยวผมพาไปลอง
ครับผมขอบคุณมากๆ ขอบคุณมาก
โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าควันจะหายมากน้อยแค่ไหน
ๆฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณมากๆ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่ครับ
ครับผม ครับ
ทำอะไรมาบ้าง
เขาไปยกเครื่องมาหัวฉีดเขาไม่รู้ว่าใส่เบอร์อะไรมา
หมายถึงว่า
แต่แต่เป็นเทอร์โบเดิมเป็นกระป๋องอ่า
เพิ่งยกมาเหรอเครื่อง นานแค่ไหนแล้ว
น่าจะ เกือบเกือบปีแล้วมั้งหรือหรือว่าปีหรือสองปีนี่แหละเขาเปลี่ยนเขายกมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ่าแล้วบอกเพิ่งยกมาอะไรของมึงเนี่ย
ก็มันเหมือนมันยังไม่นานมากไง
ปีสองปีไม่นาน ลองนอนอยู่บ้านสักปีสองปีไหม
ไม่เอา
เออ รถมีอะไรบ้าง
เขาจำไม่ได้เขาเขาบอกว่าวางเครื่องมาเขาก็มาท่านี้เลย
ได้ขับมาอย่างเงี้ย
ใช่เขาใช้มาแบบนี้แหละ
คันนี้คันนั้นคันไหนดำกว่ากัน
พูดพอๆกันเลยนะ แม่งแบบท่วมแบบพอๆกันเลยอะ
เกียร์ธรรมดาใช่ป่ะ
เกียร์ธรรมดาแล้วก็เดี๋ยวเขาคัดชุดนี้หมดเดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนเป็นออโต้
เอาอีกรถยังไม่จบเลยจะแปลงเกียร์ออโต้ อันนี้คือปัญหาเลยฮะไม่รู้จูนบ้าจูนบอคอให้พอกอะไรหนักขนาดนี้ จูนเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ โอเคเดี๋ยวจัดการให้
โอเคนะฮะตอนนี้พี่อ้วนก็ได้ทำการ จูนแก้ไข remap เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปลองเบื้องต้นดูก่อนว่าควันเป็นไงบ้างน้อยลงกว่าเดิม มากน้อยแค่ไหนนะฮะ เฮ้ย ไม่มีควันเลย นี่จุ่มมิดแล้วเนี่ย โอ้โหเดินอย่างดี ก็โอเคนะ วิ่งดีไม่มีควัน เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปลองดูว่า อ่า เขาจะถูกใจมากน้อยแค่ไหน นะครับ <laughs> โอ้เสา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 โอ้ โหนิดเดียว นิดเดียวเมื่อกี้เสานี้
มันเล็กไปหน่อยนะเสา
<laughs> มองไม่เห็นจริงใช่ไหมเมื่อกี้
มันบางอันนี้พอดีไง
อ๋อ
เสาเอพอดี
เกือบเกือบได้ไปทำสีใหม่กับไฟหน้าใหม่
เพิ่งทำสีออกมาเนี่ย แปดเดือน
โหทำไมทำนานอย่างเลี้ยวขวานะพี่
ครับก็ทำทำเติมนู่นเติมนี่ด้วยไม่ได้อะไรมากมาย
เอาเบอร์หนึ่งก็ได้ อืม เราไม่ได้รีบใช้รถอยู่แล้ว
ใช่
เนี่ย ควันไม่มีเลย
เดี๋ยว
อัตราการเร่งได้ไหมประมาณนี้
ได้อยู่ฮะไม่แตกต่างเท่าไหร่
อ่า เพราะว่าตอนมีควันมันก็วิ่งใกล้เคียงกับอันนี้แค่มันจุกควันนึงเหมือนจะวิ่งไม่ออก
ถ้ามัน วันมันโอ้โห สารรถตามหลังเลย
<laughs> ใช่ อันนี้แหละเป็นมิตรต่อเพื่อนร่วมทางเลย
เขาไม่ด่า
<laughs>
มันก็ไม่ไม่ไม่ ไม่น่าเท่าไหร่นะ
น่าไม่ได้อืดเท่าไหร่ใช่ไหม
ว่ามัน ไม่อืดเท่าไหร่ฮะ เราเปิดนี้เพิ่มได้อยู่แล้วเนี่ย
ใช่แล้วนี้เราเปิดได้เต็มที่เลยเพราะว่าควันไม่ดำแล้ว
ฮะ
ใช่พี่ชอบประมาณเบอร์ไหนพี่ก็เปิดใช้ได้เลย
ไม่เปิดไม่เคยเกินเบอร์สองเลยนะที่แต่ก่อนเนี่ยครับ
เหรอ
นี่กลับได้เลยใช่ไหม
นะลองขับดูอาการก่อนก็ได้พี่ว่าโอเคหรือยัง
ก็ที่มันก็มันก็ทั่วไปโดยรวมมันก็เร่งไม่ไม่อืดไม่อะไรก็โอเค
อืม
แล้วผมไม่ค่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยขับรถแล้วเลยเดี๋ยวนี้
ไปเรื่อยๆเอา
ครับร้อยหนึ่ง รอบเครื่องไม่เกิน สองพัน
<laughs> อ่าอยู่สองพันนิดๆประมาณนี้
ครับ แล้วไม้นี่มัน แก่
น่าจะแข็งใช่ไหม
แก่ไปสิบแล้วมั้ง
โอ้
นี่ก็ดูต้องดูการอัตราการสิ้นเปลือง
อ่าใช่ต้องต้องดูอัตราการกินน้ำมันอีกทีหนึ่ง
ถึงว่ายังไง ครับครับ
แต่จากการขับการข้ามนนแล้วผมว่ายังไงก็ต้องประหยัดกว่าเดิมเพราะควันมันไม่ดำเลย
น่าน่าจะดีขึ้น
ใช่
ช่วงเกียร์สามเป็นช่วงที่ดีสุดเลยนะ
เหรอ
ใช่ฮะเกียร์สามเป็นช่วงที่แบบ
มันน่า มันต่อเนื่องใช่ไหม
กด กดกด ได้ยาวๆอะไรเงี้ย ตั้งแต่ตอนเป็น สี่ เจ บี และเกียร์สามนี่เป็นอะไรที่โอเคที่สุดเลย
อ่าเป็นเกียร์ที่น่าขับมาก
แต่ถ้าตอนตอนเป็น สี่ เจ บี นี่โอ้ควันแบบ
<laughs> ท่วมท่วมทุ่ง
มาท่วมตลอดครับ
ท่วมกว่านี้เลยนะ
ใช่ฮะทั่วแบบ แล้วผมเปิดน้ำมันเต็มด้วยแล้วปั๊มก็ทำมาด้วย
โอ้ อ๋อ เซ็ต
ไอ้ตัวนี้มันทำอะไรได้ป่ะผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
โมโมปั๊ม อันอันนี้มันก็ดูพวกความร้อนอะไรต่างๆนั่นแหละข้างบนจะเป็นความร้อน
อ่า ฮะ
ใช่แล้วก็แรงดันจะอยู่ข้างล่าง
ไอ้ตัว
ใช่แล้วก็ อ่า
ไอ้ ซี อาร์ พี ซี อาร์ พี เนี่ยนะ
ใช่แล้วมันก็จะมี
กลับรถเลยได้เลยป่ะ
ได้ครับพี่แล้วก็จะมีเช็คโค้ดลบโค้ดในกรณีไฟโชว์
ล็อกโค้ดได้ด้วยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวผมจะ
นี่เคยทำเลย
อ่า บอกวิธีการใช้อีกทีนึง
คือเขาติดพวกเขาติดหาติดไหมอ่ะติดก็ติด
แล้วแล้วติดตัวแพงด้วยนะ
ไม่
อันเนี้ยสี่พันห้าเลยนะใช่
เหรอฮะ
เพราะปกติมันจะมีตัวเริ่มต้นตั้งแต่พันกว่าบาท
อืม
สองพันกว่าบาท อันเนี้ยท็อปตัวตัวท็อปของ อี ซี ยู ก็จะอยู่ที่สี่พันกว่าบาท
น้อยทำก็ทำใส่อยากใส่ก็ใส่
อืม
ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเออเรารับได้ก็
คันเร่งก็ใส่ตัวแพง
ตัวนี้นะฮะ
<laughs> ใช่
มันมีเรื่องอะไรถึงทั้งสิบสาม
สิบสี่ระดับอ่ะ
ฮะแล้วก็มี
เนี่ยสองตัวเนี้ยเก้าพันกว่าแล้วเกือบหมื่นแล้ว
ราคาประมาณนี้ฮะตอนนั้น
<laughs> อ่า
โอ้
อ่ะ
ไม่มีเลย
แต่ตอนไหนก็เจอควันไม่มีด้วย
แจ๋ว
<laughs>
ถูกใจตรงนี้ไม่มีควันนี่แหละ เพราะเราทีจับตามไม่หาเราขับมอเตอร์ไซค์ด้วยผมขับมอเตอร์ไซค์ด้วยไง มึงจะเร่งมันควันดำชิบหาย
อ่า <laughs> เรายังด่าเขาเลยใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
โอเคไม่มีควันก็โอเคแล้วล่ะครับเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่อยน่าขับหน่อยเออ
คนไม่รู้ไงเกิดอย่างคนอื่นมาขับรถเนี่ย
อ่า
ขับไปเนี่ยโอ้ควันท่วมเลยนะ
ใช่ถ้าเขาใช้คันเร่งไม่เป็นนะนะ
ฮะแต่ของผมนี่
จุ่มไปนี่พรวดเลย
อย่างผมนี่เรารู้แล้วไงค่อยค่อยลินเติมเร่งไปเรื่อยๆมันจะไม่นี่เท่าไหร่
อ่าใช่ค่อยๆเติม
ถึงยังวะ
เดี๋ยวยังไม่ถึงพี่ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเนาะ บางคนไม่รู้ว่า กดผมก็ออกมาเป็นก้อนเฮ้ยควันดำยังวะ
เออ
เดี๋ยวกูขับมึงดูมึง
<laughs>
ก็มีควันเออไม่ทำไมขับไม่มี
เรารู้รถไง
ฮะค่อยๆเติมไปเรื่อยๆอ่ะ อย่าไปเติมเยอะก็เรียบร้อย
อืมใช่ถ้าพูดไปเลยเรียบร้อยควันท่วม
เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนตำรวจเข้าด่านนะมึงกดมาเท่าไหร่ก็
โอ้โหยังไงก็ออกใช่
เท่าไหร่ก็มีควัน ไงก็โดไงก็ควันดำ
แต่เนี้ยแต่ยังไงก็ไม่ดำ
ชอบใจหน่อย
<laughs>
เมื่อก่อนมันถังหนึ่งถังผมมันเจ็ดสิบลิตรไงเจ็ดสิบห้าลิตรมันได้ประมาณ
อืม
เจ็ดร้อยกว่าโล
โอ้
แต่ว่าอันนี้ไม้มันแก่มันก็ได้ได้เกินแปดร้อยโลละมั้ง
น่าน่าจะใช่ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
ฮะ
หลังจากที่จูนไป
น่าจะผมว่าผมว่าถ้าควันไม่มีเงี้ยผมว่าดีขึ้น
อ่าใช่
เพราะ ไม่มีไม่น้ำไม่มีน้ำมันไปเผาไหม้เยอะมันก็น่าจะดีขึ้นน่ะ
น่าใช่ใช่ไม่เหมือนน้ำมันมันไม่ได้
ลงไปเผาไหม้เกินไป
อ่าใช่
อันนี้ทำอะไรมาคนในกลุ่มไม่ค่อยรู้หรอก
ทำไมอ่ะ
ผมไม่
ไม่ค่อยได้บอก
ผม ไม่ได้บอก ที่ทำไป
นี่จ้ะจัดนี่ได้เลย โอเคอันนี้ถ้าติดอะไรตรงไหนพี่ก็เข้ามาหาผมได้ตลอดเลยผมดูแลให้ยาวๆจูนเพิ่มจูนลดฟรีตลอดชีพ
ครับครับ อืมก็
ใช่แล้วก็ส่วนตัวนี้ เนี่ยในกรณีที่ไฟมันโชว์มันยังไม่ต้องดับพี่เนี่ยกดฝั่งนี้
ฮะ กดบนนะบน
อ่าใช่กดตืดเนี่ยแล้วมันจะขึ้น read ดี ที ซี คืออ่านโค้ด
อืมอืม
กดไปปุ๊บเนี่ยมันไม่ขึ้นโค้ด ก็ก็ปล่อยมันไม่เป็นไรแต่ถ้าไฟโชว์ขึ้น พี่กดอ่านเข้าไปปุ๊บพอมันขึ้นโค้ดพี่ก็กดพี่ก็ถ่ายรูปเก็บไว้
อือฮึ
แล้วก็ส่งมาในแชทก็ได้เนี่ย
อืม
read นี่ถ้ามันถ้ามันมีใช่ถ้ามันมีหลายโค้ดพี่ก็กดเนี่ยเลื่อนขึ้นลงใช่
ตัวบนบนใช่ไหม อืม
เนี่ย read พอ read เสร็จปุ๊บถ้าพี่ต้องการลบพี่กดลงอีกทีหนึ่งเคลียร์ใช่แล้วก็กดปุ๊บ
เคลียร์อ๋อ
แค่นั้นเอง
อืม
จบ ใช้ง่าย
ติดมายังไม่เคยใช้เลยเคยใช้ไอ้ตัวเนี้ยแหละกดเอ้ยลองดูว่าเป็นไงวะ
<laughs> เอออันนี้ก็เปิดเบอร์หนึ่งไว้ได้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วเพราะว่า
ฮะ
อ่าควันไม่ดำ
อืม
ใช่กดตอนไหนก็ได้
เพราะพี่ลองกดเออไม่ไม่ไม่ออกเป็นลูกไม่อะไรเว้ยโอเคเว้ย
ใช่แล้วก็อัตราการเร่งก็ใกล้เคียงกันเลยนะ
ใกล้เคียงไม่ไม่หนีเท่าไหร่ครับ
ใช่ก็คือใช้ เหมือนเหมือนขับรถคันเดิมแต่ควันไม่มี
อืมพอพี่แรงกดแล้วเออมันก็ไม่แตกต่าง
ใช่ อ่า
แทบจะไม่แตกต่างอ่ะ
ใช่ไหมแต่วิ่งแต่วิ่งดีไม่มีควันด้วย
ฮะ ดีอะ <laughs> ชอบตรงนี้
<laughs> โอเค
<laughs> ไม่มีควันเนี่ย
เรียบร้อยถ้า
ชอบตรงไม่มีควันนี่แหละ
ได้เลยถ้ามีอะไรก็เข้ามาได้ตลอดดูแลให้ยาวๆ
ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมทำบิลให้อันนี้ไม่ติดอะไรตรงไหนเนาะ
ไม่อะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้เลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่
จ้าจ้า
เป็นไงบ้าง
วิ่งดีไม่มีควัน
ดีไม่มีควัน
ใช่ถูกใจเลย
เสียตังค์ดิครับเสียตังค์ดิครับถ้างั้น
<laughs>
แรงป่ะ
แรง ก็คืออ่าอัตราการเร่งก็ใกล้เคียงกับของเดิมของเขาอะแค่ไม่มีควันแล้วเขาก็สามารถจะกดตอนไหนก็ได้
อืม ไม่ต้องคอยมองกระจกหลัง
ใช่
อืมต้องอย่างนั้นสิครับ
เออ
เอ้ย ได้ออกกล้องนิดเดียวเองคลิปนี้โอเคฮะสำหรับคนที่สนใจก็ติดต่อได้อ้วนจูนเนอร์นะฮะ
<laughs> อ่า
เออสำหรับใครที่ อยากดูกูเยอะก็ไปหาคลิปอื่นดูแล้วกันคลิปนี้มันให้กูแค่นี้จริงๆ
โอ้โหรู้สึกผิดเลย